มันไม่ถอนแล้วกูจะบวชยังไง ผมว่ายังไงแล้วไม่บวช แล้วกูไม่บวชแล้วหนักหัวกบาลหมดแล้วก็กูถามนี่ไงใครเป็นคนบวช กู อ้าวแล้วหนักอะไรมึงเกี่ยวอะไรกับมึง กูจะบวชเป็นเรื่องของกูไม่ใช่เรื่องของมึง กูไม่บวชก็ไม่เกี่ยวอะไรกับมึง อยากกราบกูเหรอ หรือจะให้กูไปเป็นบัสกุลตายมึง หรือจะให้กูไปกุศลาในงานศพมึง เพราะอะไรทำไมถึงอยากให้กูบวช ตอบกูหน่อย ทำไมถ้ากูบวชแล้วกูจะอุทิศบุญกุศลให้มึงในฐานะที่ไปเกิดเป็นเปรตได้เหรอ มึงเป็นเปรตเหรอ จะรอบุญอุทิศจากกูเหรอถ้ากูไม่บวชมึงจะไม่ได้บุญกุศลเหรอหรือยังไงก็เลยมาขอให้กูบวช ใช่หรือเปล่า ฟ้องเรื่องอะไรบวชไม่ได้ครับถามมาตรงถ้าไม่ผิดทำไมบวชไม่ได้ทำไมบวชไม่ได้ มึงคดีอาญาบวชไม่ได้ ถ้าอยู่ในกระบวนการตัดสิน ยังไม่ชี้ผิดชี้ถูกบวชไม่ได้ ช่วยกรุณาศึกษาพระธรรมพระวินัยและกฎของมหาเถรสมาคมนิดหนึ่งเนาะ นิดหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติธรรมวินัยและตั้งอันตรายิกธรรม พระองค์ต้องทรงให้คัดกรองคนก่อนมีคดีบวชไม่ได้ นั่นคือธรรมะที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้ ถ้าเราไม่ผิดจะกลัวทำไม อะไรของมึง โอ้ย มึงไม่เข้าใจคำที่กูพูดตรงไหนวะ มีคดีบวชไม่ได้ ไม่เกี่ยวกับผิดหรือไม่ผิด มีคดีบวชไม่ได้โอ้ย ประสาทกูจะแตกเส้นเลือดในสมองกูจะปีออกมาแล้วตอนเนี้ยโอ้ย มึงเกิดเป็นคนจริงไม่ได้ทำไมถึงอธิบายได้ยากเย็นเหลือเกิน ไม่ตาย มันไม่เกี่ยวกับผิดหรือไม่ผิดมันเป็นกฎ ถ้ามึงมีคดีคือบวชไม่ได้ไม่เกี่ยวกับผิดหรือไม่ผิดคดี พระไม่ควรไปขึ้นโรงขึ้นศาล ห้ามบวช ต่อให้กูอยากบวชถ้าเขาตรวจมาว่ากูมีคดีก็บวชไม่ได้ แอดมินปักตะกร้าจ้า โอ้ยยังแป๊บนึงเจอเอาเราก่อนให้ผ่าน10 นาทีนี้ไปก่อนเพราะว่าตอนนี้มันโดนไอ้นี่อยู่ โดน10 นาทีอยู่ ใจเย็นใจเย็นแป๊บหนึ่ง อย่าพิมพ์ซ้ำ ถ้าพิมพ์ซ้ำเดี๋ยวโดนถีบออกนะจ๊ะ หนูเพิ่งเสียลูกหมาไปค่ะเสียใจมากผูกพันมากเสียใจและคิดถึงมากช่วยแนะนำทำหน่อยค่ะสัตว์โลกย่อมเป็นไปกรรมตามกรรม สัตว์ทุกสัตว์ทุกชนิดทุกคน ไม่ว่าจะเป็นใคร ล้วนแล้วแต่ที่จะต้องตายด้วยกันทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นขอให้มีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ กูเตือนแล้วนะรอบที่สอง อย่าพิมพ์ซ้ำ ถ้าพิมพ์ซ้ำมาไม่เลิกอีกทีเดียว เป้ว โอเคนะ ถือว่าเตือนกันแล้ว เดี๋ยวปักตะกร้าจะบอกรอแป๊บหนึ่ง ได้รับน้ำพริกจากคุณกันแล้วดีมากเลย ได้ iPad แล้วจ้า13 Pro จ้าตัวใหม่ล่าสุดอนุโมทนากับเจ้าภาพด้วยจ้า ตอนแรกเขาได้ยินว่ากูจะซื้อไงเขาก็เลยซื้อให้กูเลยทีนี้ กูก็เกรงใจไงกูก็รับมาเลย เกรงใจ พอเวลาเขาบอกว่าซื้อให้เอามาเลยจ้านี่เกรงใจ เป็นความเกรงใจ จอกี่นิ้วใหญ่สุด ใหญ่สุด จอใหญ่สุด อนุโมทนากับเจ้าภาพด้วยจ้า เอามาอ่านคอมเมนต์ไลฟ์สดเอาไว้ทำงานอ้าว iPad ไม่มีปากกาเหรอวะ อ๋อต้องซื้อแยกใช่ไหมปกติ iPad มันต้องซื้อแยกใช่ไหม อ๋อนี่ไงที่ใส่ปากกาแสดงว่าต้องซื้อแยก เพราะว่ามันชอบขาย accessory ขนาดเดี๋ยวนี้นะมึงกล่องเกิ่งอะไรนะมันยังไม่มีหาอะไรมาให้เลยที่ชาร์จบทที่ชาร์จแบตไม่มีด้วยซ้ำ จะต้องแบบซื้อเองอ่ะมึง iPad แถมปากกาด้วยเหรอ จริงเหรอ ซื้อแยก แถม จริงเหรอ ซื้อแยก ซื้อแยกใครจะมาแถม ขนาดที่ชาร์จแบตมันยังไม่แถมให้เลย ต้องไปซื้อเอง ตามจริงป่ะไม่ได้ใช้ปากกา ของหนูแถมหมดแถมหมดเพราะมึงซื้อราคารวมหมดหรือเปล่าไม่เรียกว่าแถมมั้งกูว่าเรียกว่าซื้อ แต่มันคิดราคารวมไปแล้วไง ลูกค้าซื้อแยกเนี่ยส่วนใหญ่ก็บอกว่าซื้อแยกหมดเพราะกูก็เคยใช้ว่าซื้อแยกน้องกูก็ใช้มันก็บอกว่าซื้อแยก ตูดเป็นไทซี เท่าไหร่ไม่รู้จ้าเขาซื้อให้ กูก็รับมา ถ้าหนูส่งของขวัญรูปหัวใจอาจารย์ทำมือรูปหัวใจได้ไหมคะไม่ได้จ้า ส่งปลาวาฬให้กูสิเดี๋ยวกูโดดให้ดู <laughs> แดดหมดแล้วถ้ามันอึดอัดเปิดผ้าม่านได้นะมันจะได้แบบโล่งๆสบายๆ เปิดม่านก็ได้ เพราะไม่มีแดดแล้วแดดไม่ส่องจะได้เห็นบ่อบัวสวยๆ ทำงานไปสบายตาสบายอกสบายใจ ม่วนอกม่วนใจ
กลัวน้ำว่าทำไม่ได้
อาจารย์มีแค่ซื้ออะไรวะ iPhone ไม่ใช่ iPhone iPro iPad ราคาน้องๆ17 Pro กูว่าก็ไม่น้องนะที่เขาเขียนราคาไหมกูนี่60,000 กว่าบาทนะ กูว่าไม่น้องนะกูว่าแพงกว่านะ กูว่าแพงกว่า iPhone 17 Pro นะ คนเดียวกันกับที่ซื้อ iPhone 17 Pro Max ให้กู คนเดียวกันเลย กูก็อยากรู้บ้างกูขอสารแหน่แป๊บหนึ่ง69,900 บาทจ้ะ
เอาอะไรไหมอาจารย์
ฮะ
เอาอะไรเพิ่มไหมคะ
ไม่69,900 บาท แล้วก็มีฟิล์ม กับเคสอีก 4,000 กว่าบาทรับประกันแตก แล้วก็มีประกันเครื่องอีก 5,000 กว่าบาท โอ้โห นี่มัน 7-8 หมื่นกว่าบาทแล้วเนี่ย รวมทั้งหมดเนี่ย เกือบแสนแล้ว กูเห็นราคากูก็ขาสั่นแล้ว คนตื่นเงินถูกต้องจ้า จริงๆคนตื่นเงินไม่ควรใช้กับกูนะ ควรใช้กับคุณดิว รู้จักคุณดิวไหม คุณดิวอ่ะ ดิวที่เป็นไฮโซอ่ะ คุณดิวอะไรสักอย่างหนึ่งกูก็จำไม่ได้ คุณดิวที่เป็นไฮโซกูรู้แค่เนี้ย นั่นน่ะคนตื่นเงินกูไม่ใช่นะคุณดิวเขาทำช่องคนตื่นเงิน กูรู้สึกว่ามีคนหนึ่งอ่ะ ทักมาแต่กูไม่รู้ตัวจริงหรือตัวปลอม เขาบอกว่าอันนี้ เขาเหมือนแบบว่าคุณดิวอ่ะติดต่อมา ว่าจะขอมานั่งไลฟ์สดช่วยกูขายของวันหนึ่ง แล้วมาเหมือนสนทนาธรรมกัน คุณดิวที่เป็นไฮโซพันล้านอ่ะ ดิวไหนอะผู้ชายอ่ะคุณดิวอ่ะ เดี๋ยวมีคนเตือนอาจารย์อีกว่าอย่าเอา iPad ไปขายกูเอา iPad ไปจำนำกูบอกแล้วว่ากูไม่จำนำ กูขายอย่างเดียว จำนำมันไม่ได้ราคา ตู้เปิดนี่อันหนึ่งก็ได้นะเข้าออกเข้าไม่ถึงเหรอ มันจะโล่งไงไม่ใช่หรอกตัวเองเนี่ยจะมองด้วย มันทึบ นี่เปิดฝั่งนี้ด้วยก็ได้นะ ข้างหลังเนี่ยเปิดให้อาจารย์ เข้าได้หรือเปล่ามันเต็มหมดถ้าไม่ได้ไม่เป็นไร เปิดได้สุดเลย สว่างหน่อย
กลัวหน้ามืดกลัวกรีดแล้วหน้ามืด
ดิววีรวัฒน์เหรอสักอย่างกูก็จำไม่ได้ หนูมองไม่เห็นหน้าอาจารย์เลยไกลเกินโอ้โห หน้ากูนี่จะพุ่งเหลาทิ่มเข้าจออยู่แล้ว กูจะรู้ไหมเนี่ย เอาแล้วไม่ชัดนี่ยังเรียกว่าไกลอีกเหรอถ้าใกล้กว่านี้ก็เกินงามแล้ว คุณดิวนักธุรกิจใช่ โรงงานชราภาพเหมือนเดิมจ้ะ ขอกำลังใจหน่อยครับขี้เกียจเวท มึงก็ไม่ต้องเวทจ้ะเรื่องเยอะอิสันดาน ปัญหามากนัก ทุกคนตอนนี้เขากำลังไลฟ์สดเขากำลังแพ็คของกันอยู่ด้านล่าง คือกูลงไปนั่งกับเขาไม่ได้ เพราะถ้ากูลงไปนั่งเนี่ย กูจะไปขวางเขาทันที กูก็เลยต้องขึ้นมานั่งข้างบน ห้องพอดแคสต์ส่วนแพ็คเขาแพ็คกันอยู่ข้างล่าง แต่เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งไม่แน่กูอาจจะพาลงไปดู เฮ้ยทำไมอันนี้ไม่จับสองอัน เสียงแควกคว้าแควกคว้าอยู่ข้างล่าง อาจารย์ทำไมถึงใช้หนี้เพราะล้มละลายแล้วขอฟังเหตุผลหน่อยอ้าวมึงเป็นหนี้เขาก็ต้องคืน ผลทางกฎหมายก็ส่วนของผลทางกฎหมายมึงพ้นแล้วก็จริงแต่มึงไม่พ้นมลทิน เพราะมึงเป็นหนี้ มึงจะมีวิบากติดตัวมึงไปเหรอวันหนึ่งข้างหน้า มีคนยืมเงินมึงและเขาไม่คืนมึงล่ะ แล้วเขาก็ใช้คำพูดเหตุผลเดียวกับมึงเป็นมึงมึงจะรู้สึกยังไงถ้ามึงเป็นเจ้าหนี้ มึงต้องมีสตินะ พระพุทธเจ้าสอนให้เราเนี่ยอย่าเบียดเบียนผู้อื่นเราเป็นหนี้เขา ถ้าเรามีเจตนาไม่ใช้เท่ากับเราเนี่ย หลีกเลี่ยงในการใช้เท่ากับเรามีเจตนาในการลักทรัพย์นะ ทรัพย์อันมีเจ้าของนะมึงแล้วเขาจะรู้สึกยังไงเงินเป็นล้านอ่ะหรือเงินกี่บาทก็ตามอ่ะ เขาจะเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้แต่ทำไม่ได้เพราะมึงไม่คืนเงินเขาอ่ะ กูก็เลยต้องเอาเงินไปคืนเขา เพราะมันไม่ใช่เงินกูถ้ากูเอามาแม้ศาลจะตัดสินว่ากูล้มละลายพ้นแล้วไม่ต้องใช้หนี้ก็ได้ แต่มันไม่พ้นมลทินจากความทุกข์ สุดท้ายแล้วมึงภาวนามึงก็จะติด เพราะเจตนามึงไม่คิดจะคืนเจตนามึงประทุษร้ายต่อคนอื่นมันจะไม่เจริญ กูเจริญทุกวันนี้ได้เพราะกูคิดตลอดเวลาว่ากูต้องคืนเขากูต้องใช้หนี้เขาใจเขาใจเรา มึงอะถ้ามึงให้ใครยืมเงินไปมึงก็อยากได้เงินมึงคืนไม่ใช่เหรอ คนอื่นเขายืมเงินไปอะ มึงยืมเงินคนเขาก็ต้องอยากได้เงินคืนเท่านั้นอะ อันนี้เรียกว่าฉ้อโกงนะลักทรัพย์นะ เป็นหนี้ต้องใช้และต้องใช้ให้หมด อย่าเหนียวหนี้ กูสอนธรรมกูก็ต้องปฏิบัติธรรมได้ ไม่ปฏิบัติไม่ได้การเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลกต่อให้มึงพ้นคดีล้มละลายได้มึงก็จะทุกข์เพราะหนี้ มึงจะมีใจเป็นมลทินไปตลอดชีวิตจนวันตาย ไม่มีทางเลยเพราะว่าอะไรมันเป็นชนะติดหลังมึงว่าในใจมึงเนี่ยมันจะมีความขุ่นหมองขุ่นมัวเพราะอะไรเพราะมึงเคยเป็นหนี้มาก่อน แล้วก็ยังไม่หมดยังไม่ได้ใช้นั่นแหละคือเหตุผลที่กูต้องคืนเงินเขา ถ้าจะที่กูไม่ต้องคืนก็ได้ ถ้าตามเอากฎหมายอ่ะ ไม่เอากฎธรรมอ่ะ สบายกูเลย แต่ในเจตนากูในใจกูมีเจตนาอยู่อย่างเดียวคิดมาตลอดเวลา ว่ากูต้องใช้หนี้ใช้สินเขาให้หมด ไม่ใช้ไม่ได้ต้องใช้ นั่นคือเจตจำนงที่ชัดเจนของกูเอง มึงคนที่ไม่ยอมใช้หนี้ให้คนอื่นอ่ะชีวิตมันเจริญยากนะกูจะบอกให้ อ่ะปักตะกร้าดีกว่าแอดมินปักตะกร้าเลยจ้า ปักตะกร้าปักตะกร้าปักตะกร้า ปักตะกี้ปักตะกี้ปักตะกี้ ปักตะกู้ปักตะกู้ปักตะกู้ปักเลยจ้า ปักตะกร้ามาแล้วจ้า ขออนุญาตวางเรียงสินค้าสักครู่นะจ๊ะ เราจะขายไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะนั่งตอบคำถามไปด้วยแล้วก็จะด่าไปด้วย เราจะค่อยๆทำทุกอย่างไปทีละนิดทีละนิด อุ้ยอันนี้ลึกไปป่ะ เดี๋ยวกูเห็นไม่ชัดว่า iPad มัน จอมันตัดสั้นลงกว่าช่องอื่น สักครู่จ้ะทุกคน ขอดูแป๊บหนึ่งดูเฟรมในโทรศัพท์มือถือก่อน ตอนนี้ข้างล่างคือแควคว้าแควคว้าแควคว้ากันแบบสุดๆ อยู่ข้างหน้านี้ถูกแล้วหรือเปล่าหรือว่าต้องถอยหลังมาหน่อยหนึ่ง ทุกคนช่วยกันกดน้ำพริกในตะกร้านะจ๊ะ เนี่ย เนี่ย ไงล่ะ กูกะระยะจอไม่ถูก